สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่าน มื้อนี้ยายพรมาพ้อเห็ดมันปูแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากับน้องไผ่ น้องลุงกับลูกสาว วันนี้สี่สาวเลยค่ะ Så, bitte hier. Så. โอ้ย พี่น้อง เห็ดงามคักหลายเบิ่งแหน่ มีแต่ดอกสวยๆ งามมากเลยค่ะ มื้อนี้ลูกสาวมาตัดขาเห็ดให้พี่น้อง เบิ่ง เก็บกล่องไว้ให้ลูกสาวตัดขานำ ดอกใหญ่คัก งาม งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พุ้น พี่น้องเบิ่งเหลืองอร่ามเลยเบิ่งแหน่ มื้อนี้สามีมาส่งเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย อ่อนสามี มาส่งเขาสูง ดอกใดบ่งามก็สิบ่เอาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เฮาสิหาเก็บเอาแต่ดอกงามๆ เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย เห็ดงามคัก Amazing เลย โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย ดงเห็ดอีหลีอีหลอ กำลังเกิดก็มีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง กำลังมูลูมีลีเลย พี่น้องเบิ่งขาเห็ด งามคักบ่ โอ้ย พี่น้องเห็ดเบิ่งแหน่ มาเบิ่งซอยข่อยเห็ด พี่น้องเห็ด มีแต่ดอกสวยๆงามๆเลย อ่ะ อาลีดา ปีเตอร์ ให้ลูกสาวตัดขาให้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลูกสาวกะบ่อยากออกฮอด ลูกสาวบ่อยากออกหยังก็บ่อยากออกเห็นหน้าเด้พี่น้อง <laughs> เห็ดเพิ่นบาน แต่ว่าดอกเพิ่นแข็งแข็งพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งกำลังงามๆเลย แข็งๆ ป๊าด เห็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิเอาไปเบิดเป็นแนวนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเฒ่าเด้ ข่อยสิหาเอาตั้งแต่งามๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าเห็ดมันเฒ่า เพิ่นบานจนเฒ่าแล้วนี่ ป๊าด ดอกบักใหญ่เบ้อเอิ่มเลย ว้า เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ เบิ่งดอกนี่เด้อพี่น้อง มันคือดอกใหญ่แท้ ป๊าด งามๆเลยนี่ เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย โพดพ่อหาย โอเคค่ะ โอ้ย จะหาเอาแต่ดอกสวยๆค่ะ
ได้ไหมคะ
เก็บได้ค่ะ
เป็นกลุ่มใหญ่เลยเนาะ
ข้างหลังก็มี
ถ้าตอนที่ เออ ใช่
ข้างหลังมันก็มีก็พอแล้วแหละ แถวนี้แหละรอยใครเก็บเนาะ รอยน้องไพอะ
เปล่า ครั้งแรกของหนูเลยเนี่ย เพิ่งมาเห็นพร้อมกับพี่นี่แหละ
ทำไมน้องลุงฮือๆเลย Da hier so, Fräulein, komm. So. ดอกนี้เขา ดูเขาแห้งแล้งพี่น้อง เบิ่งเขาเฒ่าแล้ว อันบ่แม่นเขาเฒ่าดอกพี่น้อง เพิ่นบ่มีฝนให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ So, Alina, schau mal. อันนี้สวยๆเลยค่ะ เบิ่ง Komm, komm, Alina. Da. Ganz schön aus, ja. โอ้ ลูกสาวตัดขาเห็ดให้พี่น้อง
ก็มีกำลังขึ้นนะพี่ ดอกเล็กๆ
จ้ะ
แต่ว่าฝนไม่ลง
มันให้ลูกสาวตัดขาเห็ดให้พี่น้องได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเห็ดงามงาม โอ้ ชะ Ganz schön.
สวยมาก
สวยมากเลยค่ะ ดู ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เบิ่งพี่น้อง
แบบอย่างเงี้ยสวยๆอ่ะ
สวยอย่างนี้มีอีกไหมเห็ดเนี่ย
เห็ดเหลือง ก็ตอนนั้นพี่เก็บตรงนี้ไม่ใช่เหรอ วันนั้นมันไม่มีไทยตอนนั้นไม่ขึ้น เนี่ยขึ้นใหม่
ชะสวยมากเลย
ว้าย พี่พร ว้าย ว้าย แล้วแฟนพี่พรเขากระเป๋ามาทำไมอ่ะ
โอ้ย
เห็นไหมพี่พรตรงนี้ก็มีนะ
เห็นอยู่ค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
สวยมากเลย
แกคงว่าโอ้พวกกันนี้เราเห็นเห็ดนี้ได้ อ้าวพี่ไม่เอาเนี่ย ไม่เห็นเหรอ
เห็น
ออกจะงาม อันนี้อะไรเห็ดใหญ่เหรอ เห็นแต่ไม่เก็บหน้านะ
จ้ะ
แก่นะ
เห็ดสวยก็เลยค่อยๆเก็บ <laughs> เห็ดสวยเลยค่อยๆเก็บอยากอวดพี่น้องมึงดูพี่น้องงามคักบ่
อย่าอวดเยอะ
เยอะสวยมากเลย สรุปเห็ดที่เก็บมาได้ในวันนี้ เห็ดสวยงามมากค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆบานๆเลยค่ะ เพิ่นดอกใหญ่ดอกหนาเนาะพี่น้องเนาะแฮงขึ้นเขาสูงเห็ดก็แฮงงามพี่น้องเอ้ย อันเห็ดตัวนี้ยายพรมื้อนี้ยายพรได้มายายพรสิเฮ็ดเห็ดตากแห้งแล้วก็เฮ็ดเห็ดสามรสเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาได้พี่น้องยายพรก็สิมาเฮ็ดเห็ดตากแห้งเฮ็ดเห็ดสามรสเห็ดสวรรค์นั่นล่ะพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกใหญ่การันตีว่าดอกใหญ่อ้วนเนาะค่ะเนาะเบิ่งขาใหญ่ๆอ้วนๆเลยเด้นี่เบิ่งงามงามพี่น้องนี่สิเฮ็ดเห็ดสามรสไว้ถ้ากินพี่น้อง อันเห็ดมันปูเพิ่นเบิดฤดูเพิ่นน่ะได้บาดที่นี่เห็นเพิ่นแดดดีก็สิเลยอันเฮ็ดตากแห้งไว้แต่เฮ็ดเห็ดสามรสกินเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่งามๆพี่น้องเอ้ยเห็ดแห้งขึ้นเขาสูงแห้งดอกงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ขาเพิ่นแหม โอเคเนาะค่ะ ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ FC ก็มีแต่ผู้น่ารักพี่น้องเอ้ย ยายพรก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายพร ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ยายพรก็สิบ่ได้ถ่ายยูทูบให้พี่น้องเฮาเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ อันเห็ดตัวนี้ถ้าสิเฮ็ดเห็ดสามรสได้อพี่น้อง อย่าสิไปตากเพิ่นแห้งคัก ถ้าเพิ่นตากเพิ่นแห้งคักเพิ่นก็สิขมนะคะเนาะ ถ้ามันแดดบ้านเฮาจักสองแดดพี่น้อง พอหมาดๆ นี่ล่ะ อย่าให้แห้งคัก แล้วเอามาทอดเฮ็ดเห็ดสามรสนี่สิแซ่บเลยล่ะพี่น้องเอ้ย สะออนเพิ่นดอกใหญ่พี่น้อง ขางามๆ เลยเบิ่งเนี่ย เบิ่ง เห็ดเพิ่นดอกใหญ่เนาะพี่น้อง สิเต็มกระจาดแล้วพี่น้อง เอาไปตากสองมื้อพู้นล่ะ จั่งค่อยสิได้เฮ็ด ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือหน้าตาเห็ดสามรส เห็ดสวรรค์สามรสนั่นล่ะพี่น้อง ยายพรเฮ็ดกินมื้อนี้แซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือวิวสวยๆ งามๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาไปเบิ่งวิวนำกันเลยค่ะ บรรยากาศบนเขา ลมแฮงๆ พี่น้อง วันนี้ขึ้นเขาสูงเก็บเห็ดค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ